Bass in your face.
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้วันที่ 12 มีนาคม 2565 Mr.เฮงขอสรุปผลบอล 6 คู่เมื่อคืนที่แนะนำให้กับเพื่อนๆไปเมื่อคืนกันก่อนนะครับ เมื่อคืนเจอบอลงานวันศุกร์อีกแล้วครับ Mr.เฮงวิน 1 คู่เสีย 5 คู่ครับ บอล 6 คู่นี้มีเพื่อนๆทายผลสกอร์เข้ามาแต่ยังไม่มีใครทายถูกนะครับ ถ้าเพื่อนๆได้ดูในกลุ่ม VIP หรือดู Facebook ของ Mr.เฮงก็จะบวกกันไปเต็มๆอีกหลายคู่เลยครับ สำหรับในกลุ่ม VIP จะมีคนคอยแนะนำแนวทางและทีเด็ดให้เพื่อนๆกันตลอดทั้งวันเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจจะเข้ากลุ่ม VIP ก็ทักไลน์ส่วนตัวมาหา Mr.เฮงได้เลยครับ วันนี้ Mr.เฮงมีบอลมาแนะนำให้กับเพื่อนๆอีกเช่นเดิมนะครับ คัดมาเน้นๆ 6 คู่ทีเด็ดครับ 6 คู่นี้ถ้าเพื่อนๆคนไหนทายสกอร์ถูก 2 คู่ Mr.เฮงมีรางวัลให้ 1 รางวัล เป็นเครดิต 100 บาทให้กันไปแบบฟรีๆครับ ทายผลสกอร์กันเข้ามาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ทายกันเข้ามาเยอะๆนะครับ ถ้ามีคนทายถูกหลายคนจะใช้การสุ่มแจกรางวัลนะครับ คู่แรกซามโดเรียเตะกับยูเวนตุส เตะกันเวลาเที่ยงคืน ราคายูเวนตุสต่อ 0.5/1 ราคาสูงต่ำอยู่ที่ 2 ลูกครึ่งครับ Mr.เฮงต่อยูเวนตุสสู้สุดตัว คู่ที่ 2 แมนยูไนเต็ดเตะกับสเปอร์ เตะกันเวลาเที่ยงคืนครึ่ง ราคาแมนยูต่อ0/0.5 ราคาสูงต่ำอยู่ที่ 2.75 ครับ Mr.เฮงต่อแมนยูบูสใจ คู่ที่ 3 กองเตะกับตูลูส เตะกันเวลาตี 1 ราคาตูลูสต่อ0/0.5 ราคาสูงต่ำอยู่ที่ 2.25 ครับ Mr.เฮงต่อตูลูสฉุดไม่อยู่ คู่ที่ 4 เอซีมิลานเตะกับเอมโปลี เตะกันเวลาตี 2:45 ราคาเอซีมิลานต่อ 1 ลูกครึ่ง ราคาสูงต่ำอยู่ที่ 3 ลูกครับ Mr.เฮงรองเอมโปลีเอาอยู่ คู่ที่ 5 ทัวเตะกับน้อง เตะกันเวลาตี 3 ราคาเปิดมาที่เสมอ ราคาสูงต่ำอยู่ที่ 2 ลูกครับ Mr.เฮงต่อน้องมีได้แต้ม คู่สุดท้ายเกตาเฟ่เตะกับบาเลนเซีย เตะกันเวลาตี 3 ราคาเกตาเฟ่ต่อ0/0.5 ราคาสูงต่ำอยู่ที่ 2 ลูกครับ Mr.เฮงรองบาเลนเซียเคได้ ขอให้เพื่อนๆโชคดีรวยๆเฮงๆนะครับ ใครคิดเหมือนก็ตามคิดต่างก็สวนได้เลยครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจเข้ากลุ่ม VIP ก็ทักไลน์ส่วนตัวมาหา Mr.เฮงเข้ามาได้เลยครับ การเงินชัวร์แน่นอน 100% ในกลุ่ม VIP ของเราจะมีคนให้ทีเด็ดกันอีกหลายคนเลย และมีแนะนำให้กันตลอดทั้งวันนะครับ Line ID mr.heng898 ครับ